อ่าหลับตาเลยลูกหลับตาเลย อย่าไปอยากเห็นเกินไปนะจ๊ะ หรือกลัวจะไม่เห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราตั้งใจเกินไปแล้วมันจะตึง ให้ผ่อนคลาย อย่าลืมทุกครั้งนะลูกนะสำคัญนะ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะให้เลือดลมในตัว เดินได้สะดวกนะจ๊ะ ต้องไม่ลืมทุกครั้งในช่วงที่เรากำลังฝึกใหม่ๆเนี่ย ใจมันยัง นิ่งมันยังไม่แน่น ก็ต้องปรับตรงนี้ก่อนเอาให้ดีนะลูกนะอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ แล้วก็ปลือตานิดนิด ปลือตาเนี่ยมันจะช่วย ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้านี่มันผ่อนคลาย แล้วก็ขยายไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย อีกทางจะทำให้เราไม่กดลูกในตามองไปในท้องจนเกินไป ซึ่งก็คือการเพ่ง จ้องนั่นเองนะ มันจะช่วยได้เยอะ นะหลับตาแล้วก็ปลือนิดนิด เบาเบาสบายสบาย แล้วก็นึกถึง เรื่องที่ทำให้เราปลื้ม ที่เป็นบุญเป็นกุศล ก่อนมาบวชก็ดีหรือบวชแล้ว มีข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญสมณธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ปลื้มปลื้มใจมันจะได้ชุ่มชุ่ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ